สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook ปากน้ำเกรียงไกรนะคะ วันนี้น้องติ๊กมีรถเข้าใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ คันนี้เลยค่ะ น้อง Swift น้อยนะคะ น้อง Swift น้อยรถเล็กกระทัดรัดนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ Swift เนี่ยก็เป็นรถที่วัยรุ่นหลาย ๆ คนชอบกันเนาะ เพราะว่าเล็กกระทัดรัดสะดวกประหยัดน้ำมันหาที่จอดง่ายนะคะ ที่สำคัญคันนี้ราคาไม่สูงเลยนะคะ เรามาดูรถกันก่อนดีกว่า มาจ้ะ มาดูรถกันก่อนดีกว่าว่าสวยขนาดไหนนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสีเทานะคะ สีเทาควันบุหรี่นะคะ สีเทาควันบุหรี่สีก็จะออกสวยๆหน่อยเนาะ ไม่ค่อยเหมือนใครดีนะสีนี้ แล้วก็ล้อแม็กมาพร้อมกับล้อแม็ก จี อี สามสิบเจ็ด นะคะ แม็ก จี อี สามสิบเจ็ด สวยงามมากๆเลยนะคะคันนี้ นี่ก็มีอะไร อันนี้เป็นกันฝนนะคะ ติดโลโก้ Swift มาด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะคันนี้เรามาดูด้านในกันดีกว่า ด้านในนะคะคันนี้รถเพิ่งเข้านะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ รถก็สวยขนาดนี้เลยนะคะ นี่จ้าพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยสามก้านนะคะ วิทยุอ่านี่มีวิทยุมาให้พร้อมเลยนะคะคันนี้เกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เบาะผ้าสีดำคันนี้รถเพิ่งเข้านะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเลอะๆหน่อยเนาะ ก็ ข้างในนะคะ นี่บังแดดนะคะ ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลยนะคะ อันนี้จะบอกว่าใหม่มากๆเลยนะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะ รถ Swift ก็จะเป็นรถห้าประตูนะคะ รถห้าประตูเล็กๆกระทัดรัดนะคะ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะคะคันนี้อ่ะเดี๋ยวน้องติ๊กพาดูรอบๆคันกันนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะ เป็นห้าประตูนะคะ เล็กๆกระทัดรัด มาพร้อมกับแม็กสวยๆหล่อๆเท่ๆเลยนะคะ นี่ด้านใน สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ลูกค้าถามหากันมาเยอะเหมือนกันนะคะ Suzuki Swift นะ เป็นรถที่เล็กๆกระทัดรัดแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ คันนี้จะบอกว่ารถปีใหม่มากๆเลยนะคะ ปี สองพันสิบแปด แต่ราคาไม่แรงเลยนะคะ ราคานิดเดียวเท่านั้นเอง ราคาแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะช่วยจ่ายค่างวดให้ หก งวดนะคะ ฟรีประกัน ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก งวดนะคะ หก เดือนแรกเนี่ยลูกค้าไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลยนะคะ ผ่อนไปเลยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก งวดนะคะ ถ้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณแค่ สามพัน เท่านั้นเองนะคะ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจน้อง Swift น้อยคันนี้นะคะ ก็ติดต่อน้องติ๊กได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะคะสำหรับวันนี้น้องติ๊กไปแล้วนะคะ ฝนเริ่มมาแล้วนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจน้องติ๊กด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย